กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของเบาปากแปรสุขุสุขคนนะครับเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้เป็นวันนะครับวันอังคารที่เก้านะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆกันครับอัปเดตแหน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งกันครับเนี่ยอัปเดตแห นะครับ อยู่ นะครับ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ สามสี่ศอก นะครับ บริสารอยู่มือหนึ่งพี่น้องไปธุระนะครับเนาะ เบิดมือแล้วก็ได้สารมือละ สามสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าเร่งอีหลีก็น่าสิประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้นะครับบรรยากาศฝนตกเช้าๆนะครับเนาะฝนใหม่ฝนห้ำดอกม่วงดอกงิ้ว บรรยากาศชิวๆพี่น้อง มาเบิ่งสารแหจักเป็นจั่งใดครับยุกๆยักๆนะครับเนาะ ครับพี่น้องนั่งสารแหชิวๆกับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ สามสี่ ศอกนะครับพี่น้องบ่ได้สารมือหนึ่ง นะครับไปหาปลา หาฝนตกฝนตกได้การแล้ว บรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้พยากรณ์อากาศแม่นแม่นพี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อ ฟ้าไหม้ฝนไหม้ครับฝนตกถนนลื่นน้ำเด้นี่ บรรยากาศชิวๆครับ ฝนตกห้ำดอกม่วงดอกงิ้ว กดชิป ยัง จักสปีดเบิ่งพี่น้องสิได้จักประมาณใช้เวลาจักนาทีเด้อรอบใหญ่ มันดิดๆเดือดๆเนื้อเกาะก้อยแท้ ได้ <coughs> เป็นได้ลังหกพี่น้องได้หกสารยากจักหน่อยมันจะขัน มันได้เก้าสิสารง่ายกว่านี้อยู่ ตอนนี้รอบนึงน่าสิเฉลี่ยอยู่ประมาณสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อแหมันเริ่มบานแล้ว ถ้าเป็นช่วงใกล้สิ ถ้าเป็นช่วงสิใกล้สิแล้วอะช่วงแปดเก้าศอกอะแหประมาณนี้ เคยเฮ็ดไว้ประมาณรอบละเกือบสามสิบนาทีแหละครับ เจ็ดแปดร้อยตาเนาะบ่แม่นธรรมดาเดะบ่แม่นเล่นเดะสานไปเรื่อยๆนี่แหละมันจั่งฮอดได้นะครับ รอบหนึ่งนี่เกือบสามสิบนาทีพุ่นน่ะ สูสี อันนี้สิลองเบิ่ง เนี่ยครับเวลามันเข้าตาน้อยมันสิยากตาเปิดแขพี่น้อง ตามันน้อย กับปาน เพื่อที่สิ เราสิได้สานบ่ให้มันมาจอดเวลารถรอบมาจอดมันสิบ่จอดอยู่หม้องเก่าพี่น้อง แหมันจั่งค่อยสิบ่นั่นครับ ปลามันก็สิ ดึงจักหน่อยครับดึงเพื่อบ่ให้ตามันตูด คือบอกไว้ครับด้ายลังหกนี่บ่จำเป็นต้องถ่วงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเราดึงแน่นๆเกี่ยวก้อยแน่นๆครับ ไปเบิดแล้วครับเนี่ย เริ่มแล้วครับด้ายลังหกด้ายมันเส้นน้อย นิ้วเริ่มสิไปแล้วเริ่มสิมีแผลแล้วบ่ได้สานโดนนำนะถึงแล้วบ่ได้มาจับมัน มันบ่ด้านแต่กี้มันสิด้านเบิดเลยครับ เวลาเรากระชากลง โอ้ย ปวดเอวปวดหลัง หม้องนั่งก็บ่คักพี่น้องปกติต้องนั่งกับพื้นน่ะใส่โลด เป็น อืม ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามนำนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับอีกจักสองมื้อมื้อสองมื้อที่อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้แล้วคือยังประมาณจักมื้อก็สิแล้วครับรอบนี้ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ